สวัสดีครับท่านกำลังช่อง Learn Life กันนะครับผม สำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับเป็นการบันทึกการเดินทางของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ บ่ายสามนะครับ สิบห้านาฬิกา นะครับผม สิบห้านาฬิกาพอดีเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราอยู่กันที่ถนนพระรามหกนะครับก็จะใช้พระรามหกนะครับวิ่งเข้าพระรามหกซอยสามสิบนะครับหรือ ซอยที่เป็นสำนักงานเขตพญาไทครั้งก่อนนะครับที่ผมเคยพาไปเข้าตรง สำนักงานเขตพญาไทอะครับแต่แต่คราวนี้นะครับผมจะพาเลาะนะครับให้ให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งเข้าตรง ถนนสะพานควายกันนะครับตรงเส้นปฏิพัฒน์ตรงนั้นนะครับแต่คราวนี้เราจะวิ่งเข้าตรง พระรามหกซอยสามสิบที่เป็นสำนักงานที่เป็นป้ายสำนักงานพญาไทนะครับป้ายสีฟ้าทางด้านขวามือเราตอนนี้นะครับยังไม่ถึงนะครับก็อย่าใช้เส้นทางลัดข้างในซอยนะครับวิ่งเข้าไปทะลุออกตรงตรงนั้นนะครับจะออกได้ทั้งหมดสามซอยครับก็คือพระ พหลโยธินซอยเจ็ดนะครับซอยเก้าแล้วก็ซอยสิบเอ็ดนะครับเลือกเอาเลยครับท่านจะถนัดตรงไหนนะครับหรือว่าท่านจะไปออกตรงแถวแถวสำนักงาน พญาไทตรงนั้นก็ได้นะครับ อันที่ครั้งที่แล้วที่ผมพาไปนะครับ ก็จะไปออกได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยว เราออกซอย เอ่อเก้ากันนะครับครั้งนี้เราก็จะเดินทางไปออกกันที่แถวๆซอยเก้านะครับก็เดี๋ยวข้างหน้าครับตรงป้ายสีฟ้าข้างหน้านะครับทางด้านขวามือครับที่เขียนว่าสำนักงานเขตพญาไทตรงนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับเป็นพระรามหกซอยสามสิบนะครับก็เดี๋ยวไปวิ่งข้างในนะครับก็น่าจะ รถน้อยกว่านะครับแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามีรถคันไหนจอดสักคันหนึ่งนะครับเราก็จะติดกันนะครับก็เลือกเอาละครับว่าท่านจะวิ่งปฏิพัฒน์หรือว่าท่านจะวิ่งสะพานควายข้างนอกตรงๆหรือว่าท่านจะมาวิ่งข้างเอ่อข้างในอย่างนี้นะครับก็พอดีปกติก็อย่างที่เคยแจ้งให้ทราบแล้วก็ผมปกติผมใช้ รถจักรยานยนต์นะฮะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่า ใช้รถยนต์บ่อยเหลือเกินนะฮะก็เดี๋ยว ปกติแล้วใช้จักรยานยนต์ก็จะวิ่งในซอยก็จะเร็วกว่าวิ่งข้างนอกด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราวิ่งกันเข้าไปในซอยของสำนักงานเขตพญาไทตรงข้างหน้าเรานะครับแล้วก็ไปลัดเลาะตามเส้นทางของผมนะครับเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูครับว่าผมไปออกพระรามไม่ใช่พระรามผมไปออกพหลโยธินซอยเก้านะครับไปออกยังไงกันนะครับเดี๋ยวรอเลี้ยวกันสักครู่นะครับ สำหรับการเข้าไปในพหลโยธินซอยสามสิบเนี่ยครับพหลโยธินพระรามหกซอยสามสิบตรงนี้นะครับก็จะไปทะลุออกแถวๆสี่แยกสะพานควายก็ได้นะครับแล้วก็สามารถตกไปจตุจักรได้เหมือนกันนะครับก็เป็นการตัด ถนนนะครับระหว่างเส้นจาก อนุสาวรีย์นะครับ ก็จะเป็นการตัดถนนตรงนั้นนะครับออกมาสำหรับคนที่จะมาสาวรีย์นะครับก็จะกำลังจะวิ่งเข้าสาวรีย์แต่ไม่อยากเข้าก็วิ่งออกมาทางด้านตึกชัยนะครับแล้วก็มาเข้าพระรามหกตรงนี้ก็จะเร็วกว่าการที่เราจะไปวิ่งเข้าอนุสาวรีย์นะครับก็ เออ เราก็ขับอยู่บนถนนพระรามหกซอยสามสิบนะครับเราจะขับไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึง บริเวณ ซอยห้านะครับประมาณแถวๆซอยห้านะครับเขาจะมีป้ายซอยอยู่ซ้ายมือนะครับขับเลย กระทรวง การคลังนะตรงนี้น่าจะเป็นกระทรวงการคลังหรือเปล่าอ่ะก็ขับเลยไป ขับเลยไปเรื่อยๆครับครับตรงไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆถึงแล้วบอกให้ทีนะครับ ขณะนี้นะครับเราใกล้จะถึงบริเวณซอยห้าของเราแล้วนะครับก็เดี๋ยวด้านหน้านะครับเป็นบริเวณ ซอยห้านะครับที่มีรถเพิ่งจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับซอยห้า เข้าไปเลยครับปึ๊บ แล้วก็ขับไปตามทางนะครับขับไปตรงๆตามทางเลยแล้วเดี๋ยวพอถึง ทางออกนะครับก็ให้เราเลี้ยวขวานะครับ ให้เราเลี้ยวขวาก็จะวิ่งเข้าไปยังพหลโยธินซอย เจ็ดนะครับก็จะพหลโยธินซอยเจ็ดเนี่ยเราก็จะขับไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อจะไปเลี้ยวซ้ายเข้าพหลโยธินซอยเก้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพอเราวิ่งในพหลโยธินซอยเก้าเนี่ยถ้าเรา ออกไปเนี่ยก็จะมีป้ายบอกว่าจะไปซอยสิบเอ็ดหรือก็จะออกไปซอยเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆนะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่ ซอยห้านะครับ น่าจะเป็นอะไรอะไรอารีซอยห้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เดี๋ยวเข้าป่านะครับแล้วก็ไปออกตรง ปากซอยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็ขณะนี้นะครับเรากำลังจะออกจากอารีซอยห้านะครับมาแล้วนะครับแล้วก็ กำลังจะเลี้ยวขวานะครับก็จะมีป้ายบอกทางนะครับสีเขียวนะครับพื้นหลักเขียวแล้วก็ตัวเลี้ยวขวานะครับบอกว่าให้เราเข้า พหลโยธินนะครับตามไปนะครับเลี้ยวขวาตามไปแล้วก็ ตอนนี้พอเราเลี้ยวขวามาปุ๊บเราก็จะอยู่ตรงพหลโยธินซอยเจ็ดนะครับก็เราขับตรงไปครับ ก็จะไปออก พหลโยธินซอยเจ็ดนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปเข้าพหลโยธินซอยเก้ากับซอยสิบเอ็ดกันนะครับโดยที่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับตรงตึกสีแดงๆข้างหน้าตรงนี้ครับ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับพอเราขับไปถึงสุดซอยนะครับของถนนนี้นะครับก็ เราก็จะเลี้ยวขวานะครับมาขับเลี้ยวขวาก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเพื่อจะเข้าคอซอยเก้าหรือซอยสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราขับออกไปที่ปากซอยกันก่อนนะครับ ขณะนี้นะครับเราใกล้ถึงปากซอยกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ครับเราต้องเลี้ยวขวาก่อนนะครับเพื่อจะไปเข้าเนี่ยครับจะมีป้ายบอกทางไว้ครับว่าไปปฏิพัฒน์นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าตรงพหลโยธิน ซอยเอ่อเก้าหรือซอยสิบเอ็ดนะครับให้เพื่อนๆเลือกเอาเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวขวานะครับ ตอนที่เราออกปากซอยนี้เราตามเส้นทางไปเลยนะครับตามเส้นทางไปนะครับตามเส้นสีเหลืองไปนะครับพอเราออกปากซอยปุ๊บเขาจะมีป้ายบอกทางนะครับว่าไปด้านซ้ายเนี่ยไปออกพหลโยธินซอยสิบเอ็ดนะครับส่วนไปด้านขวาเนี่ยก็จะไปออกพหลโยธินซอยเก้านะครับก็เดี๋ยวออกไปก่อนนะครับมัน ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเนี่ยครับ บริเวณข้างหน้าเนี่ยครับก็จะมีป้ายบอกทางไว้นะครับ ป้ายนิดเดียวครับนั่นนะครับป้ายข้างหน้าตรงเสาไฟฟ้าป้ายเขียวๆครับถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปซอยสิบเอ็ดนะครับส่วนเลี้ยวขวาเนี่ยครับก็จะไปซอยเก้านะครับป้ายนิดเดียวครับนี่ครับเราเลี้ยวขวาไปซอยเก้านะครับเราก็จะไปออกตรงพหลโยธินซอยเก้านะครับ ก็พอออกมาปุ๊บมันถนนมันบังคับเลี้ยวซ้ายอยู่แล้วครับเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อจะออกสู่ถนนใหญ่นะครับก็จะไปออกตรงแถวแถวสะพานควายกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าไปออกตรงสะพานควายกันนะครับตรงนี้เป็น ตึกเอ่อชินวัตรนะครับน่าจะเป็นชินสองนะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราออกตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ ตึ๊บนะครับ นะครับก็จะมาทะลุตรงแถวๆสนนะฮะสน แล้วก็ไปออกเอ่อ สะพานควายได้เหมือนกันนะครับ สำหรับด้านซ้ายที่เอ่อรถสามล้อเลี้ยวออกมาเมื่อกี้นะครับเป็นพหลโยธินซอยสิบเอ็ดนะครับสำหรับเพื่อที่จะมาออกตรงพหลโยธินซอยสิบเอ็ดก็มาออกตรงรูนี้นะครับก็เดี๋ยวเรานะครับจะขับไปตรงถึงแถวๆสะพานควายกันนะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับว่าผมขับมาทางนี้แล้วผ่านอะไรบ้างครับก็จะมีเอ่อผ่านได้บิ๊กซีนะครับแล้วก็ตรงเส้นสะพานควายก็จะผ่านได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราแค่สะดวกกว่าตรงที่ว่าเราตัดนะครับเราตัดจากว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาทางอนุสาวรีย์นะครับเรากำลังจะเลี้ยวปุ๊บไปอนุสาวรีย์นะครับหรือจะกำลังจะไปสาวรีย์เพื่อจะวิ่งมาทางเส้นสะพานควายตรงนี้นะครับเราก็สามารถตัดตรงระหว่างตรงนั้นออกไปได้เลยนะครับก็มาออกตรงสะพานควายตรงนี้เลยนะครับหรือถ้าจะวิ่งพระรามหกเราไปเข้าปฏิพัฒน์นะครับก็มาออกปฏิพัฒน์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะสี่แยกตรงนี้ก็มาออกปฏิพัฒน์ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวเข้า สะพานควายตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับก็เลือกเอานะครับว่าจะวิ่งทางไหนจะวิ่งถนนใหญ่หรือถนน รองข้างในนะก็เนี่ยมาออกบิ๊กซีได้มาออกอะไรได้ตรงนี้ครับก็เส้นนี้ทั้งเส้นเลยครับก็เป็นการประหยัดเวลานะครับถ้าเกิดว่าข้างในไม่มีใครหยุด ถ้า <laughs> ไม่มีใครหยุดหรือไม่มีใครจอดขวางทางแล้วก็จะประหยัดเวลาได้พอสมควรเลยนะครับผม เนี่ยครับก็ออกมาได้ถึงตรงจตุจักรเลยนะครับก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆเลือกกันเลยนะครับก็ในนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะขับกลับทางด้านถนนกำแพงเพชรนะครับไป ที่อื่นต่อนะครับโอเคนะครับผมก็มาส่งเพื่อนๆนะครับถึงแถว สะพานควายนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าไปสู่ จตุจักรกันได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราตรงไปนะครับโอเคนะครับผมขออนุญาตปิดคลิปจบการเดินทางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ